อยู่เว้ย
สวัสดีครับ เช้าวันหยุดครับ วันนี้จะมารีวิวตุ๊กตา เพิ่งเปลี่ยนฐานมาเมื่อเช้านี้นะครับ โอ้โห เออโอ้โหกองเพนกองยาวนะครับ เปลี่ยนฐานมาแบบรุ่นพิเศษแรงมากครับ ฐานรุ่นนี้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้โห โอ้โอ้โอ้ยหุ่นยนต์ฐานโอ้หุ่นโอ้ตุ๊กตา โอ้ช่วยด้วยเออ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้โห อ่า เรียบร้อย นะครับ ตุ๊กตาตัวนี้ โอ้โห โอ้โห แรงมาก เปลี่ยนฐานแล้ว เอ้ยเอ้ย โอ้ ห่างหมดแล้วละ อันนี้คนใช้บ้านเรานะครับ นี่ ไอหมู นี่วันหยุดของเรานะครับ วันพุธหลังจากที่ลุยงานมาทั้งอาทิตย์ครับยังไม่ได้นอนเลยครับผม วันนี้จะไปเจาะเลือด โอ้ห้างห้างห้าง ห้างก่อนโอ้โอ้โอ้ เอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ เอ้ยไปไป จะไต่ไปไหนวะไอ้หมู เอ้ยไต่มาแล้วครับไต่มาแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับ บักหมู บักหมูขี้มึน บักหมูขี้มึนหมูขี้มึนหมูขี้มึน มนุษย์ใต้นะครับ อืม ฉายาของเธอคืออีแค่นะครับโอ้โหโอ้โหทำไปได้ แม่เจ้าญารถซอยแน่
บ่เอาดอก